This means that the U K has voted to leave the European Union.
เศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แม้จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ทว่ายังเปราะบางอันเนื่องจากปัญหาภาคการเงินของยุโรปและจีน ตลอดจนความไม่แน่นอนในสหภาพยุโรปจากเหตุการณ์การประชามติออกจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปของประเทศอังกฤษ และการเลือกตั้งในหลายประเทศที่จะตามมา นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาและแนวนโยบายทางเศรษฐกิจของโดนัลด์ทรัมป์อีกด้วย สำหรับนโยบายเศรษฐกิจของโดนัลด์ทรัมป์อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและกลุ่มผู้ส่งออกไทย เนื่องจากท่าทีของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาในการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจ มีความต่างออกไปจากแนวทางที่เคยใช้ในช่วงที่ผ่านมา ในด้านแนวคิดที่จะลดภาษีเงินได้และลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนั้น จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจภายในประเทศของสหรัฐ แต่ในด้านการต่างประเทศกลับมีแนวคิดที่สวนทางกับการค้าเสรี ซึ่งมีโอกาสนำไปสู่นโยบายที่น่าจะส่งผลเสียต่อการค้าโลกมากกว่าผลดี ในกรณีการกีดกันทางการค้าของสหรัฐ เช่น การตั้งกำแพงภาษีนำเข้าในอัตราสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ได้หาเสียงไว้ อาจนำไปสู่สงครามการค้าระหว่างประเทศ หากเกิดการตอบโต้จากคู่ค้าสำคัญ โดยเฉพาะจีน ในกรณีดังกล่าวย่อมจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างแน่นอน ในขณะที่ประเทศไทยก็มีแนวโน้มได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการผลิตสินค้าชั้นกลางของไทยที่เกี่ยวข้องกับห่วงโซ่อุปทานสินค้าที่จีนผลิตเพื่อส่งออกไปสหรัฐอเมริกา เช่น ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พลาสติกขั้นต้น และไม้ที่ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์เป็นต้น ทั้งนี้ความเสี่ยงจากนโยบายกีดกันทางการค้าเป็นภัยคุกคามสำคัญต่อการส่งออกของไทยในปีนี้ ทั้งที่มีโอกาสฟื้นตัวตามทิศทางของราคาน้ำมัน สำหรับเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คาดว่าจะขยายตัวต่อเนื่อง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีแรงขับเคลื่อนจากสี่ด้านที่สำคัญคือ หนึ่ง การบริโภคภาคเอกชนที่คาดว่าจะเติบโตในอัตราใกล้เคียงกับปีก่อน อานิสงส์จากรายได้เกษตรกรที่มีแนวโน้มฟื้นตัวภายหลังภัยแล้งคลี่คลาย การปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำกอบกับการปรับโครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาใหม่ซึ่งเพิ่มการหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนมากขึ้น ขณะเดียวกัน ภาระหนี้ครัวเรือนจากโครงสร้างรถคันแรกที่จะทยอยสิ้นสุดลง สอง ความต่อเนื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ อาทิ การเสริมสภาพคล่องแก่เกษตรกรและ เอส เอ็ม อี จากการทำงบประมาณกลางปีที่เพิ่มเติมที่ประมาณ สองแสน ล้านบาทเพื่ออัดฉีดเข้าสู่กลุ่มจังหวัดและกองทุนหมู่บ้าน รวมทั้งโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ซึ่งจะเริ่มทยอยก่อสร้าง หลังจากหลายโครงการมีการประกวดราคาเสร็จสิ้นแล้ว นอกจากนี้ ภาครัฐยังเตรียมแผนโครงการลงทุนระยะยาว เช่น การให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี และการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจภาคตะวันออก ซึ่งจะช่วยสร้างความเชื่อมั่น และเอื้อต่อบรรยากาศการลงทุนของภาคเอกชนได้ในระดับหนึ่ง สาม ภาคส่งออกที่อาจพลิกผันกลับมาขยายตัวได้เล็กน้อย โดยคาดว่าจะเติบโต หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งเป็นผลจากปัจจัยทางด้านราคา ประกอบกับการคาดการณ์ปริมาณการส่งออกที่เพิ่มขึ้น ตามการขยายตัวของเศรษฐกิจประเทศคู่ค้า โดย ไอ เอ็ม เอฟ คาดว่าเศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเติบโต สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเด็นท้าทายและความไม่แน่นอนที่เศรษฐกิจไทยอาจต้องเผชิญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้แก่การเดินหน้าตามโรดแมปทางการเมืองและการเลือกตั้งในช่วงปลายปี ทิศทางนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาที่อาจมีผลต่อเศรษฐกิจโลก การกีดกันทางการค้าและนโยบายการเงินของประเทศต่างๆ ผลกระทบที่สหราชอาณาจักรเริ่มกระบวนการออกจากสหภาพยุโรป แนวโน้มเศรษฐกิจการเงินและการเมืองในยูโรโซนซึ่งหลายประเทศมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากนี้การควบคุมความเสี่ยงภาคการเงินและภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนยังอาจส่งผลกระทบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศและการค้าในเอเชียรวมถึงไทย อย่างไรก็ตามพื้นฐานทางเศรษฐกิจและเสถียรภาพต่างๆของประเทศไทยยังอยู่ในเกณฑ์ดี คาดว่าจะช่วยรองรับผลกระทบจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆได้ในระดับหนึ่ง